คุยกับโยมติ๊กถึงเรื่องของม้า โยมติ๊กจะมีม้าอยู่หลายตัวโยมอยู่ที่อู่ต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่เสม็ดงามจันทบุรี ซึ่งก็ วันนั้นคุยกันถึงเรื่องของ องค์ประกอบของความสำเร็จนี่แหละ เห็นม้าแล้วก็คงนึกถึงช้างด้วยนะโยม นึกถึงช้างนึกถึงม้าถ้าม้าเก่งช้างเก่ง แต่นักรบที่อยู่บนหลังช้างบนหลังม้าไม่เก่งเนี่ยการกอบกู้ประเทศชาติการรักษาเอกราชก็คงจะ ทำไม่ได้เราคงไม่มีผืนแผ่นดินที่เหยียบยืนเป็นเอกราชและร้องเพลงชาติเป็นของเราเองได้แน่ๆเลย คงไม่มี แต่เพราะใจต้องใจเดียวกันจริงๆนะนักรบบนหลังช้างบนหลังม้า ต้องใจเดียวกันและม้าช้างที่ฝึกมาดี ก็ต้องทนต่อเสียงดาบเสียงปืนเสียงอึงคนึงเสียงคนฟันกันชงเชงชงเชงเหมือนในหนังจีนนี่แหละ แต่เขาต้องถูกฝึกมาดีและสติต้องดีพอ ไม่งั้นก็คงจะสะบัดนักรบตกลงไปคอหักตายหมดแล้วไม่ได้ตายเพราะข้าศึกตายเพราะม้าเพราะช้างของตัวเองนี่แหละ แต่เพราะใจเดียวกันนะโยมองค์ประกอบของความสำเร็จในการกู้ชาติจึงเกิดขึ้นได้ ก็คุยกับโยมติ๊กถึง ในอีกภาคส่วนอีกหลายๆภาคส่วน ว่า ในภาคส่วนของความเป็นครอบครัวก็ดี ถ้าพ่อบ้านแม่บ้าน พ่อตาแม่ยายพ่อสามีแม่สามีลูกๆหลานๆทุกคนไม่มีความสามัคคีกันเลย นะใช้เงินก็เปลืองไอ้คนทำก็ทำไปทำแทบตายไอ้คนใช้ก็ใช้ไม่บรรยะบรรยัง นะกะแนะกะแหนพ่อตาแม่ยายพ่อสามีแม่สามีก็ใส่ร้ายใส่ความใส่ไฟ ลูกก็ดื้อ องค์ประกอบของครอบครัวไม่ประสบความสำเร็จนี่องค์ประกอบใหญ่ของความเป็นชาติก็รักษาไว้ไม่ได้เหมือนกัน นะบรรพบุรุษรักษาชาติไว้ดีแต่ว่า ในยุคปัจจุบันถ้าแตกความสามัคคีก็คงจะไม่ได้แย่เพราะข้าศึกไม่ได้ตายเพราะข้าศึกแต่ตายเพราะรบกันเอง องค์ประกอบสำคัญจริงๆนะโยม นะโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจยุคปัจจุบันเนี่ย market share เยอะแยะ แล้วการ ทำในส่วนของเศรษฐกิจการทำในส่วนของธุรกิจต่างๆ นะถ้าหากไม่มีความสามัคคีกันจริงๆยากมาก นะมีแต่แข่งแล้วไม่แบ่ง ก็อยู่กันยากเช่นกันแข่งอย่างเดียวแต่ไม่แบ่งนี่ไม่ได้ต้องแบ่งเฉลี่ยเฉลี่ย จึงจะพออยู่กันได้จริงๆดังนั้นทุกคนมีความสำคัญต่อความสำเร็จนะโยม วีรบุรุษวีรพ่อวีรแม่วีรบุรุษวีรม้าวีรช้างทุกคนล้วนเป็นองค์ประกอบของความสำเร็จมีความสำคัญหมดเลยโยม ก็ ขอให้เป็นกำลังใจนะโยมนะขอเป็นกำลังใจ ว่าเราทุกคน มีส่วนร่วมในความสำเร็จของความเป็นชาติ ขอทุกคนจงมีสติและปัญญาตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเจริญพร